มงคลชีวิต มงคลที่ 22 ความเคารพ คารโวจะ เอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นผู้หนัก ผู้ให้ความสำคัญในบุคคล วัตถุ สถานที่ มารยาท และความดีงาม ชื่อว่าความเคารพ บุคคลที่ควรเคารพ 1. พระพุทธเจ้า หรือสิ่งที่เกี่ยวเนื่อง เช่น พระพุทธรูป ต้นโพ หรือพุทธสถูปต่างๆ 2. พระธรรม คำสั่งสอนที่ตรัสไว้ดีแล้ว ว่าเป็นธรรมนำออกจากทุกข์ได้จริง 3. พระสงฆ์ ผู้หมดจดด้วยศีลและทิฏฐิ เป็นเนื้อนาบุญแก่ชาวโลก 4. พระราชามหากษัตริย์ ผู้เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ 5. มารดาบิดา ครูอาจารย์ พี่ชายและพี่สาวเป็นต้น ธรรมที่ควรเคารพ 1. ความไม่ประมาท เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขทั้งปวง 2. ตนเอง ด้วยการไม่ทำความชั่วหรือทุจริต อันทำให้เดือดร้อน 3. ปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุ และอนุสาวรีย์ต่างๆที่ผู้คนเคารพเชื่อถือ 4. กฎหมาย หรือจารีตประเพณี หรือระเบียบปฏิบัติเพื่อความผาสุกของสังคม 5. ผู้ใหญ่ควรเคารพผู้น้อย ด้วยการมีเมตตาทางกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ความเคารพจัดเป็นมงคลเพราะ 1. มีสุคติเป็นที่ไป 2. จิตเป็นกุศลเนืองเนือง 3. ย่อมมีกัลยาณมิตรเป็นสหาย 4. เป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว 5. ทำให้เป็นที่รักที่พอใจของบุคคลทั้งหลาย มงคลชีวิต มงคลที่ 23 ความถ่อมตน นิวาโตจะ เอตัมมังคลมุตตมัง ความถ่อมตนหมายถึง ความเป็นผู้มีใจลดต่ำ มีความประพฤติไม่ลำพอง ธรรมที่ทำให้ลำพอง 1. โกธะ ความโกรธ ความเดือดดาล 2. อุปนาหะ ความผูกโกรธ ไม่ยอมอภัยง่าย 3. มักขะ ความลบหลู่คุณความดีของผู้อื่น 4. ปลาสะ ความตีเสมอ ถือว่าเป็นคู่แข่ง 5. ธรรมภะ หัวดื้อ กระด้าง จิตพยองไม่เกรงใคร 6. อติมานะ ความถือตัวว่าดีกว่า จึงดูหมิ่นเขา ธรรมที่ทำให้ถ่อมตน 1. ศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใสในบุคคล คำสอนและสถานที่ 2. อโทสะ ความไม่ดุร้าย ไม่โกรธ เยือกเย็น 3. มุทิตา ความบันเทิงใจ ยินดีที่ผู้อื่นมีความสุข 4. มุทุตา ความอ่อนโยนของจิต ระงับความกระด้าง 5. เมตตา ความปรารถนาดี การน้อมประโยชน์แก่ผู้อื่น 6. สติ ความระลึกได้ ไม่เลื่อนลอย ไม่หลงลืมตน 7. ปัญญา ความรอบรู้ เข้าใจเหตุผลดีชั่ว รู้คิด รู้วินิจฉัย รู้จัดการ ความถ่อมตนจัดเป็นมงคลเพราะ 1. กำจัดความถือตนอวดดี 2. กำจัดความแข็งกระด้าง 3. ทำให้กายและจิตสงบราบ 4. เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ 5. ความเป็นอยู่ผาสุกไร้ศัตรู 6. จิตตั้งมั่นง่าย เพราะมีความอ่อนโยนอยู่เสมอ มงคลชีวิต มงคลที่ 24 ความสันโดษ สันตุฏฐีจะ เอตัมมังคลมุตตมัง ความสันโดษชื่อว่าสันตุฏฐี หมายถึง ความพอใจในปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ที่หามาด้วยความเพียรอันชอบธรรม ลักษณะของผู้สันโดษ 1. ยินดีตามที่ได้ หรือยถาลาภสันโดษ คือเพียรหาสิ่งใดมาได้ ไม่ว่าจะหยาบหรือประณีตแค่ไหน ก็ยินดี พอใจ ไม่ติดใจอยากได้สิ่งอื่น 2. ยินดีตามกำลัง หรือยถาพละสันโดษ คือยินดีเพราะเหมาะแก่กำลังร่างกาย สุขภาพ และจำเป็นในการใช้ หากสิ่งใดไม่ถูกกับสุขภาพก็ไม่ฝืน พร้อมสละให้ผู้อื่น 3. ยินดีตามสมควร หรือยถาสารุปสันโดษ คือยินดีตามที่เหมาะกับสถานะ และจุดหมายของการบำเพ็ญกิจของตน เช่น ได้ปัจจัยสี่ที่มีค่ามาก เห็นว่าเป็นสิ่งสมควรกับผู้ทรงคุณมากกว่า ก็มอบให้ท่านไปเป็นต้น ผู้สันโดษได้สามลักษณะนี้เป็นผู้ควรยกย่อง พึงมุ่งหน้าเจริญกุศลชั้นสูงต่อไป เพื่อความหลุดพ้นชอบ ตรัสสอนให้สาวกสันโดษในปัจจัยสี่ แต่ไม่ให้สันโดษพอใจเพียงในกุศลธรรมขั้นต่ำที่ตนบรรลุแล้วเท่านั้น ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์กับสันโดษ ศัตรูของสันโดษได้แก่ตัณหา เพราะตัณหาจะไม่ให้ประพฤติในสันโดษ โดยอาจแสดงออกในรูปของความเกียจคร้าน ติดอยู่กับสุขเวทนาที่กำลังเสพอยู่ ไม่อยากพราก จึงไม่ยอมแบ่งปันแก่ใครๆเป็นต้น ความสันโดษจัดเป็นมงคลเพราะ 1. ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ 2. ไม่มีผู้เดือดร้อนเพราะความปรารถนาเกินของเรา 3. ทำให้ไม่เกิดบาป อันเกิดจากความปรารถนาเกินประมาณ 4. มีความก้าวหน้าไปในกุศลธรรมตามลำดับ ตั้งแต่โลกียกุศลจนถึงโลกุตระกุศล มงคลชีวิต มงคลที่ 25 ความกตัญญู กตัญญุตา เอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นคนกตัญญู ความเป็นผู้รู้คุณท่าน ชื่อว่ากตัญญุตา ความเป็นคนกตัญญูกตเวที ชื่อว่ากตัญญูกตเวทิตา ความรู้คุณท่าน ชื่อว่ากตัญญู การตอบแทนหรือสนองคุณท่าน ชื่อว่ากตเวที ผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน จึงชื่อว่า ผู้กตัญญูกตเวที ขอบเขตของความกตัญญูกตเวที 1. กตัญญูกตเวทีต่อบุคคลผู้มีคุณความดี หรืออุปการะต่อตนเป็นส่วนตัว 2. กตัญญูกตเวทีต่อบุคคล ผู้ได้บำเพ็ญประโยชน์ หรือมีคุณความดีเกื้อกูลแก่ส่วนรวม เช่น การที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้า โดยฐานที่ทรงประกาศธรรมยังหมู่ชน ให้ตั้งอยู่ในกุศลและกรรมอันดีงามทั้งหลาย บุคคลและสิ่งที่ควรกตัญญูกตเวที 1. ผู้ที่ทำอุปการะคุณกับตน ไม่ว่ามากหรือน้อย เพราะจัดเป็นบุพการี 2. บุญทั้งหลายก็เป็นบุพการี เพราะมีอุปการะมาก ป้องกันทุกข์ต่างๆได้ มีทุกข์จากการทำบาปเป็นต้น 3. สถานที่ทั้งหลายที่มีอุปการะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งหรือที่นอน แม้แต่ร่มไม้ก็มีอุปการะ คนกตัญญูหาได้ยาก เพราะส่วนมากคนมักสนใจแต่เรื่องความสุขสบายของตนเอง จนละเลยผู้มีอุปการะว่าจะมีสุขทุกข์อย่างไร ความกตัญญูจัดเป็นมงคลเพราะ 1. เป็นธรรมของคนดี 2. ทำให้ประสบกับยศและคำสรรเสริญมากมาย 3. มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า หลังตายจากมนุษย์แล้ว 4. ไม่เกิดความเดือดร้อนใจว่า ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณผู้มีอุปการะ มงคลชีวิต มงคลที่ 26 ฟังธรรมตามกาล กาเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขณะเวลาหรือช่วงใดช่วงหนึ่ง ชื่อว่ากาเลนะหรือการเวลา การฟังธรรมชื่อว่าธรรมัสสวนะ ดังนั้น การฟังธรรมเพื่อบรรเทาความวิตกในยามที่จิตเกิดความฟุ้งซ่าน หรือยามที่จิตถูกกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งกลุ่มรุม จึงชื่อว่า ฟังธรรมตามกาล การและธรรมที่ควรฟัง เวลาที่ควรฟังธรรมนั้น ฟังได้ทุกขณะที่มีโอกาส เช่น การว่างจากการงาน วันพระ วันที่มีงานมงคลและไม่ใช่งานมงคล หรือการที่มีความทุกข์และความฟุ้งซ่านเป็นต้น ธรรมที่ควรฟัง ได้แก่ ธรรมในพระไตรปิฎก ธรรมที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิต ธรรมที่ไม่มีโทษ และไม่เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นของบาปทั้งหลาย คุณธรรมของผู้ฟังธรรมที่ดี 1. ฟังด้วยจิตเมตตา 2. ไม่ดูหมิ่นผู้พูด 3. ไม่ดูหมิ่นเรื่องที่เขาพูด 4. ฟังด้วยจิตสงบไม่ฟุ้งซ่าน 5. ไม่ดูหมิ่นตนเองว่ามีปัญญาไม่พอที่จะฟัง 6. ฟังโดยแยบคาย ตรึกตรองตาม การฟังธรรมจัดเป็นมงคลเพราะ 1. จิตย่อมผ่องใส 2. ทำให้ถึงความสิ้นทุกข์ได้ 3. เกิดความเห็นที่ถูกต้อง 4. ได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ 5. แก้หรือบรรเทาความสงสัยได้ 6. สิ่งที่เคยฟังแล้วย่อมชัดเจนยิ่งขึ้น 7. ได้แนวทางแห่งการปฏิบัติธรรม